สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องมั่งฟาร์มเจริญทรัพย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม นี่นะครับโรคลัมปีสกินมาถึงมั่งฟาร์มแล้ว ว้านี่ เสียผิวมันเลยพี่น้องเอ้ย งานนี่ โรคลัมปีสกินมาแล้วให้หมอเข้ามาดูนะครับนี่ หมอเขาว่ามันมาตั้งยุงมาตั้งแมงวันเนาะแล้วจะป้องกันยังไงดี ดู เป็นเต็มเนี่ยเต็มตัวเลย
ขามันบวมหนานะน่ะ
ขาก็บวม พี่น้องเอ้ยนี่ตุ่มขึ้น ปันโลกอีสุอีใสคนเลยทีเดียว หา
บวม
ยาตัวนี้ยาขาดตลาด ยาแก้อักเสบ แต่ยาอะไร แก้ไขนะ
อืม
หมอปรึกษาหมอแล้วหมอให้ฉีดแค่นี้นะพี่น้องเนาะ
มีซุกอยู่น่ะ
ดูตัว หน้าบวมมือลือทื่อเลย ทีแรกแม่มันเป็นก่อนเลยแม่มัน ทีแรกแม่มันเป็นแต่แม่มันเชิงเบาแล้ว ทีแรกแม่มันเป็นก่อนเลยนี่ แม่มันเป็นก่อน แม่ยังไม่หายดีเลย ขายังบวมอยู่เลย
เป็นแผลก็ขาวน่ะ
นั่นนี่ เป็นแผลตาขาแล้วจมูก โอ้ยมาถึงบางฟาร์มมาแต่จะเป็นตะเขา
มีวิธีไหนก็มาแชร์กันเด้อ
มีวิธีมียาตัวไหนที่มันดีๆก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ยารักษา เป็นทุกตัวเลยแต่ตัวสองตัวนี้เป็นมากเขามากกว่าเขา ตัวน้อยนี่ก็เป็นนี่ แต่เป็นนิดๆฉีดยาไว้ นี่ทีแรกเป็นตัวนี้ก่อนนะครับนี่เป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปลูกมัน เป็นมากกับแม่นี้ทีนี่ตั้งแต่มันกินน้ำนมมันติดเชื้อกันต่างทางน้ำนมนะวะ นี่ผมสันนิษฐานนะเด้อแจ็คมันใช่ไหมรู้ บางคนก็ว่าติดจากยุงจากอะไร นี่ตาจมูกนี่อีกสองอันนี่ เป็นทุกตัว เดี๋ยวไปดูลูกมันเลยลูกมันเป็นนักเลยนี่ เป็นอย่างคักเลย
เป็นตัวงา
เป็นตัวงามซะด้วยพี่น้องเอ้ย ไปผิวเสียไปเลยทีนี้ เป็น วะ โอ้เป้ยสงสารก็สงสารที่ยาวาอะไรรักษาดี ไปไหนหรอวันนี้ <laughs> เอาหนีไปไหนหรอ แต่โรคพวกนี้กินมันกินเป็นแล้วกินยาได้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างอื่นโรคปากเท้าเปียมันกินยาไม่ได้เนาะอันนี้มันกินได้ปกติแต่มัน อาจจะคันหนึ่งนั่นแหละผมว่า แมงวันนี่อันตรายเลยแมงวันตะยุงนี่ นี่ซื้อยาขวดละ300นี่ยากันแมงวันนี่ ฉีดทุกวัน ยา300-400เมื่อค่ายาเป็น5-6,000ไปแล้วนี่ ฉีดอย่างเดียว ฉีดทุกวัน แม่มัน แต่แม่มันก็เชิงคงชั่วแหละ
ใครมี
เพิ่งมา
เทคนิคอะไรดีๆที่ทำแล้วหยุดก็
แชร์กันเนาะ
แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์หน่อย
อะไรที่ใครมี ไอ้ประสบการณ์รักษาหายมาแล้วก็แชร์กันหนึ่งนะครับเด้อบอกกันหนึ่ง
แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
แสดงเขาเห็นว่าใต้โพสต์ก็ได้ใต้คอมเมนต์เนี่ย ก็ได้มารักษาหนึ่งไปเพิ่งออกมาเลี้ยงปีแรกก็ เจอปัญหาเลยลูกเขาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ไม่ใช่ลูกมันนะครับลูกไปตัวเป็นมากๆเลยไป งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะคนไหนมีไอ้ประสบการณ์รักษาหายยาอะไรที่ดีก็บอกกันได้เด้อ สวัสดีครับ